สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทำแกงแคกันนะคะ แกงแคผักเยอะๆค่ะ ใส่สันคอหมูนะคะ ยังไงก่อนไปเริ่มเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เรามาหั่นหมูสำหรับแกงแคกันนะคะ วันนี้เราใช้หมูสันคอค่ะ เราไม่ใส่หมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราแบ่งส่วนหนึ่งหมักเอาไว้ทำเมนูอื่นค่ะ แกงแคเราก็ใส่หมูส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบ เราเอาสันคอค่ะ มันมีมันแทรกอยู่ด้วยนะคะ แกงแคเราเน้นผักค่ะ ใส่ผักเยอะๆเรามาเตรียมผักนะคะ ผักหลากหลายชนิดมีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ มะเขือ ถั่วฝักยาว มีผักอะไรก็ใส่ได้ ผักใบก็ใบตำลึง มีชะอมด้วยนะคะ มีเห็ดก็ใส่ได้ค่ะ วันนี้เราใส่มะเขือนะคะ มีมะเขือเปราะ แล้วก็มีมะเขือพวงก็ใส่ได้ค่ะ เรามีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ และอันนี้เขาเรียกกวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ฮ่องกงอะไรไม่รู้ ใส่ด้วยค่ะ นึกอยากกิน ผักอะไรที่อยากกินอยากใส่ใส่ได้หมดเลยนะคะ นี่อันนี้เห็ดค่ะ เห็ดรวม ใส่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นมาซอย ก็ไปล้างทำความสะอาด มีเห็ดอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ ทางเหนือเขาจะมีเห็ดอะไรนะ เห็ดลมค่ะ เขาบอกว่ากับเมนูนี้ใส่เห็ดลมจะอร่อยมากเลยนะคะ ทางเราทางภาคกลางเราไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอค่ะ เราก็ใส่เห็ดอย่างอื่นแทน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาด ใบชะพลูเราก็หั่นเป็นเล็กๆหน่อยนะคะ จะได้กินง่ายๆ ใส่ใบชะพลูด้วย แล้วก็มีถั่วพูด้วยค่ะ ใส่ถั่วพู ใส่ทั้งถั่วฝักยาว ใส่ทั้งถั่วพูเลย ชอบอะไร ชอบผักอะไรใส่ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ผักชีฝรั่งก็ใส่ได้ค่ะ
ใครชอบผักชีลาวนะลาว
ผักชีลาวก็ใส่ได้นะคะแต่ว่าเราเอาผักชีฝรั่งเพราะว่าข้างบ้านเราปลูกผักชีฝรั่ง โอเค นี่ค่ะผัก เดี๋ยวเรามาเตรียมผักของเรานะคะมีใบผักชีฝรั่งชะพูถั่วพู แล้วก็อันนี้ผัก ชะอม แล้วก็ดอกแคค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มี อันนี้เป็นผักกวางตุ้งที่เราหั่นเตรียมไว้ กับถั่วฝักยาว
แล้วก็มีว่า อันนั้นเชียงใหม่เขาใส่นี่อะไรอย่างก็ อากาศอะชอบอากาศอะ
อ๋อไอ้กวางตุ้งดอกนี่กวาง
อากาศ
แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือโอเคเดี๋ยวเราส่งตระกูลมะเขือ
มะเขือพวง
แล้วก็ใบมะกรูดใส่ด้วยค่ะใส่ทีหลังหอมๆโอเคเดี๋ยวเราไปแกงกันเลย เริ่มแรกก็ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ก่อนจะผัดพริกแกง เจียวกระเทียมหอมๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดพริกอันนี้ก็เป็นพริกแกงเมืองนะคะ ข่าตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นหอมแดงหอมขาวกระเทียมนะคะกระเทียมหัวหอมแดงแล้วก็พริก ผัดให้หอมนะคะ หมูกับพริกแกงค่ะเดี๋ยวใส่น้ำล้างครก ผัดหมูเริ่มสุกน้ำเราเติมได้เลยนะคะ เพราะตรงนี้เป็นแกงแคก็จะใส่เดี๋ยวเราจะใส่ผักต่อ ไปเติมน้ำมาอีก แล้วเราก็รอให้เดือดค่ะ
ปล่อยไว้ให้หมูนุ่ม
เติมเกลือนะคะแล้วก็เติม อร่อยชัวร์ อร่อยชัวร์ใส่เข้าไปมันจะได้อร่อยแน่ๆ เดี๋ยวชิม เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เริ่มใส่ผักได้เลยค่ะ เริ่มจากผักที่สุกยากก่อนนะคะก็จะเป็นมะเขือค่ะ แล้วเราก็มีถั่วฝักยาวผักกาดต่างๆนะคะเราก็ใส่ไปก่อนเลยค่ะผักแข็งๆ ใส่ไปก่อนเลยนะคะถั่วพู ปรุงรสชาติเราก็ชิมดูนะคะเค็มปรุงเครื่องที่จะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะเพราะว่าความหวานเราจะเอาความหวานจากผักหลากหลายชนิดที่เราใส่ลงไปนะคะ มันจะหอมน้ำปลาร้าค่ะ เมนูนี้ก็ใช้เวลาตุ๋นหมูก่อนนะคะปรุงรสตุ๋นหมูให้เดือดชิมรสชาติให้เข้าที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยเติมผักเป็นช่วงสุดท้ายค่ะ ปิดฝารอให้เดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมผักใบลงไปอีกทีนึงค่ะ เห็ดก็เอาไว้ตอนท้ายหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าความเผ็ดมันก็จะสุกง่ายใส่ก่อนผักใบ หอมมากเลยค่ะ พอเดือดรอบนี้แล้วเดี๋ยวเราชิมหมูดูนะคะว่าเปื่อยดีไหม ตักมาเลย
ยังไม่เปื่อย ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวลองตุ๋นอีกนิดนึงนะคะให้หมูเปื่อย อีกสักหน่อย ใส่ผักที่เหลือได้เลยค่ะมีดอกแค ใบชะพูผักชีฝรั่ง หอมมากเลยค่ะผักใบหอมๆ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดกับใบอะไรนะชะอมค่ะชะอมผักละ แล้วก็สุดท้ายก็ ใบมะกรูดตอนท้ายปิดท้ายค่ะ
ปิดตอนดับ
ปิดตอนดับโอเคคน เดี๋ยวมันจะเข้า หอมมากเลยนะคะเพราะว่าใบชะอมลงไปนี่หอมมากเลยค่ะ ใบมะกรูดไหม คน ชะอมต้องแผ่หน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นมันจะจับเป็นปึก เพราะทางเหนือนี่เขาใส่เป็นช่อๆเลยนะคะ แต่เราว่ามันจะ ไม่เข้าในหม้อเรา ชิมค่ะ อีกที น่าทานมากๆเลยนะคะ ผักเยอะมาก โอเค เสร็จแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ
ทำไม่ยากเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยนัวมากๆค่ะ ขอตัวลาไปทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ